เพื่อนๆ เราจะเริ่มต้นจากอะไรดีนะ กับการฝึกอ่านวงจรกราฟ เริ่มต้นจากกรอบ sideway ค่ะเพื่อนๆนะ วงจรกราฟก็คือการเกิด PA นับรอบวิ่งถูกไหมคะนะ เรามาเริ่มต้นจาก day ก็ได้อะเราเริ่มต้นจาก day ก็ได้นะคะ day นะคะ เรานับจาก sig ชุดนี้เนาะนะคะ sig อ่ะ sig buy แล้วครบรอบนะคะ ครบรอบ ที พี นะคะ พักตัวนะคะ แล้วเกิดเป็น sig แพทสามนะคะ หรือเราจะเริ่มนับจากวงจรเล็กๆก็ได้อย่าง เอช สี่ ก็ได้อะเอาเอา เอช สี่ ก็ได้ง่ายๆเพื่อนๆอ่ะ เดี๋ยวโค้ดดูให้ การนับรอบวิ่งหาวงจรของกราฟ ให้เพื่อนๆเริ่มต้นจากเพื่อนๆไปดูซิว่า กลุ่ม กลุ่มแท่งเทียนอยู่ตรงไหน ระบบของเราคือการมีอะไรมั่งเพื่อนกรอบ กรอบ การทำกรอบคือการ sideway ของ sig ถูกไหมคะ sideway ของอ่ะ PA อ่ะ การ sideway เพื่ออะไรเพื่อน เพื่อรอเกิด sig เนี่ย การ sideway เอช สี่ อ่ะ sideway แล้วเกิด sig พอออกมาจากกรอบ sideway เพื่อนก็เริ่มนับรอบเลยอย่างเงี้ย ถ้าเพื่อนจะเริ่มต้นฝึกการนับรอบวิ่งของวงจรชีวิตกราฟเพื่อนๆไปมองหาซิว่าตรงไหนคือกลุ่มแท่งเทียนที่มีการ sideway แล้วพอมีการ sideway เสร็จปุ๊บ มี sig เกิดจากกรอบ sideway เนี่ย มี sig เกิดเพื่อนก็เริ่มฝึกนับวงจรชีวิตกราฟ อ่ะ ถ้าวงจรชีวิตกราฟของ เอช สี่ ก็ต้องเป็นเท่าไหร่ พันห้าร้อย สามพัน พักตัว เสร็จ การพักตัวต้องไปดูใน เอช หนึ่ง ต่อว่าพักตัว ตอนนี้ เอช หนึ่ง พักตัวเสร็จ จบเป็นอะไร จบเป็น sig แพทสองก็เล่นตามรอบไป ให้เพื่อนไปฝึกก่อน อันดับแรกให้เพื่อนไปหาการ sideway ให้ได้ก่อน ถ้าเพื่อนหาการ sideway ของใน time frame นั้นๆได้ เพื่อนก็ไปดู sig ที่มันหลุดกรอบ sideway เริ่มต้นของการนับรอบ แล้วก็ไปดูที่ไส้หลัง sig เพื่อนับรอบ โอเคไหมนะคะ อ่ะ เอาใหม่อีกรอบหนึ่งเพื่อให้เพื่อนๆไปหากรอบ sideway เดี๋ยวเราไปดู เอช หนึ่ง ก็ได้อ่ะ อืม นะคะ เอช หนึ่ง นะคะ เนี่ย เห็นไหม เอช หนึ่ง sideway เห็นไหม นี่คือการ sideway กรอบ sideway ของ เอช หนึ่ง ทุกการ sideway จะเกิด PA เนี่ย นะคะ เกิด PA ละ เห็นไหมคะ เกิด PA ทะลุขึ้นมา แล้วก็ตรงเนี้ยเขาเรียกว่าไส้หลัง sig ก็นับรอบไปพันจุดประมาณนี้นะ ให้เพื่อนๆฝึกดูการ sideway แล้วก็ PA ที่หลุดกรอบ sideway แล้วก็ไส้หลัง sig แท่งต่อไป แท่งต่อไปเรียกว่าไส้หลัง sig เพื่อไปนับรอบของการวิ่ง เอาแค่นี้ก่อน เอาแค่นี้ก่อนนะ ให้ให้ไปจับวงจรชีวิตกราฟไล่จากกรอบ sideway ก่อนเนี่ย กรอบ sideway เกิด sig แท่งต่อไปนับไส้หลัง sig ครบพันจุด อ่า ประมาณนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวทั้งหมดมันจะต้องเป็นล้อจาก time frame ใหญ่ก่อนให้แต่ให้เพื่อนๆอ่ะ เริ่มนับกรอบ sideway ก่อนเนี่ยกรอบ sideway เกิด Sig อ่ะนับรอบไส้หลัง Sig นับรอบพันจุดอ่ะให้เริ่มเริ่มนับ คร่าวๆประมาณนี้ก่อนจากกรอบ sideway นะค่อยๆทำค่อยๆดูเดี๋ยวก็จะเริ่มเข้าใจนะคะ